ที่เยอรมนีกำลังมีการประท้วงต่อต้านข้อบังคับการฉีดวัคซีนครับ ชาวเยอรมันหลายร้อยคนรวมตัวประท้วงข้อเสนอให้บังคับฉีดวัคซีนของรัฐบาลทำให้ตำรวจต้องควบคุมตัวผู้ประท้วงบางส่วนโดยอ้างว่าคนเหล่านี้ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง ในขณะที่ภาพรวมของการประท้วงในกรุงเบอร์ลินเป็นไปอย่างสงบนะครับ การรวมตัวในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐสภาเริ่มอภิปรายถึงข้อเสนอให้ออกกฎหมายบังคับประชาชนฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งมี 3 ข้อ คือการบังคับฉีดวัคซีนในผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การบังคับฉีดวัคซีนในผู้มีอายุ 50 ปีขึ้นไปหรือไม่บังคับ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนีซึ่งเป็นนักระบาดวิทยาสนับสนุนให้บังคับฉีดวัคซีนพร้อมย้ำว่าการฉีดวัคซีน 3 เข็มเป็นหนทางที่จะทำให้ประชาชนได้รับเสรีภาพกลับคืนมา เมื่อวานนี้เยอรมนีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 164,000 คนทำลายสถิติเป็นวันที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดการระบาด ชายหาดในเมืองอันตาเลียเมืองตากอากาศชื่อดังของตุรกีริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนขาวโพลนไปด้วยหิมะ เป็นภาพที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเนื่องจากตามปกติแล้วเมืองนี้จะมีสภาพอากาศอบอุ่นเหมาะกับการพักผ่อนนะครับแต่เมื่อวานนี้เมืองอันตาเลียมีหิมะตกเป็นครั้งแรกในรอบ 29 ปี ส่วนที่นครอิสตันบูลเผชิญหิมะตกรุนแรงจนหลายเส้นทาง ติดเป็นแถวยาวถนนหลายสายใช้การไม่ได้และต้องระดมกำลังทหารเคลียร์หิมะและรถยนต์ที่เจ้าของจอดทิ้งไว้กลางถนนเพื่อเข้าไปหลบความหนาวเย็นในอาคารต่างๆโดยมีรายงานว่ามัสยิด 71 แห่งในนครอิสตันบูลถูกใช้เป็นที่พักพิงสำหรับคนที่ติดค้างอยู่ตามท้องถนนครับ สวนสัตว์แอตแลนตาในรัฐจอร์เจียของสหรัฐเปิดเผยว่าออสซี่กอริลลาเพศผู้วัย 61 ปีซึ่งอยู่ในความดูแลของสวนสัตว์ และเป็นกอริลลาเพศผู้ที่อายุมากที่สุดในโลกตายลงแล้วเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับโดยออสซี่ถือเป็นกอริลลาที่มีอายุมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกมีทั้งลูกหลานและเหลนเป็นจำนวนมากอาศัยอยู่ในสวนสัตว์ต่างๆทั่วสหรัฐและแคนาดา ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วออสซี่กับกอริลลาอีก 18 ตัวในสวนสัตว์แอตแลนตาติดเชื้อโควิด -19 แต่ทั้งหมดหายดีแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ยังไม่ทราบสาเหตุการตายของออสซี่และกำลังอยู่ระหว่างการรอผลการชันสูตรครับ